สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท อี พี ที่สิบสามนะครับผมก็วันนี้นะครับทุกคนเราจะปลอมตัวเป็นไก่นะครับไปปั่นคนกันนะครับผมอ่านะครับแล้วก็เราจะไปปักธงใส่เขานะครับผมนี่เลยนะฮะไก่มีท่าปักธงนะครับผมเยลโล่นะครับผมแล้วก็ชุดนะฮะที่พี่ใส่ทั้งตัวเลยนะครับจะเป็นชุดฟรีทั้งหมดเลยนะแต่ว่าอย่างเดียวที่ไม่เนียนก็คือพี่คิดว่าน่าจะเป็นขั้นสูงนะสิทธิ์ขั้นสูงตรงเนี้ยนะครับผมห้าร้อยแปดสิบพี่คิดว่ามันไม่เนียนเลยนะครับเออนะครับเนียนยากเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับให้ชุดเราไก่ก็พอนะทั้งชุดคือฟรีหมดเลยนะฮะแล้วก็เราจะมีอีกหลายท่าเลยนะซึ่งท่าไอเคมังกรนะครับผมนี่เออนะครับผมไก่ไม่น่ามีแน่นอนแต่เรามีฮะอ่าแล้วก็ท่าโบย่าครับผมนี่นะเออนะครับท่าที่พี่จะเอาไปก็ตามนี้เลยนะครับผมอ่านะครับประมาณนี้นะสำหรับท่าทางที่เราจะเอาไปนะครับโอเคนะครับแต่ก็อย่าลืมลุ้นกันนะว่าคลิปนี้พี่จะโดนด่าหรือเปล่านะครับแล้วก็ภารกิจเราจะสำเร็จหรือเปล่านะครับผมเออนะครับโอเคนะงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็นี่ผมบอกเลยว่าผมต้องการให้น้องๆนะคิดคำว่าราชาหล่อเท่นะที่มาใช้กับผู้หญิงนะเออต้องใช้ยังไงนะเพราะราชามันมันไม่เหมาะกับผู้หญิงเออนะตัวผู้หญิงอย่างเงี้ยเออนะครับผมอย่าลืมคิดให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับผมไปทุกคนไปเราไปลุยกันเลยดีกว่า let's go นี่ อื้อหือสวยจัด
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันในโซนกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มหาคนปั่นกันเลยดีกว่านะครับนี่โอ้โหคนเยอะมากนะครับผมนี่เฮ้ยผมเจอเขากิเราจะไปปาดคอใส่เขาเนี่ยเออนะครับนี่เราจะปาดคอใส่เขานี่ปาดคอปาดคอไปมันเฟี้ยวจริงเลย <laughs> ผมจะกดท่าปาดคอรัวๆเลยนะนี่ แม่สดจัดเอาเฮ้ย หนีไปไหนฮะจะหนีไปไหน ปาดคอ ปาดไป <laughs> ปาดคอไป <laughs> เราจะปาดคอใส่เขารัวๆเลยนะเอ๊ปาดคอไป อืมเราจะตามเขานะเราจะตามปาดคอเขานะ <laughs> เดี๋ยวขำให้เขาทีนึงนี่ปาดขำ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 เออนะฮะ ปาดต่อไม่รอแล้วนะนี่ <laughs> แหมเฟี้ยวจริงๆเลยนะครับเออนะครับผมเดี๋ยวเราไปปาดคอใส่ผู้สาวดีกว่านู่นๆตรงนู้นนะเขากี่เขาไม่ค่อยสนใจเราเลยนี่ <laughs> ผู้สาวดีกว่าผู้สาว ผู้สาว <laughs> ปาดคอปาดคอนี่ <laughs> ปาดคอใส่ผู้สาว <laughs> เราก็สวยดิเราก็สวยนี่เราก็สวย <laughs> ปาดต่อปาดต่อเอ้ยปาดต่อไม่รอแล้วนะอ่า ทุกนาทีที่เคยสัมผัส <laughs> อะไรวะเนี่ย โย่แหมปาดไปอืมแหมปาดปาดปาดต่อปาดต่ออันนี้เรามาปั่นคนนะพี่บอกน้องๆเลยว่าเราปั่นคนนะฮะเล็บขูดคอเจ็บไหมคะเออ <laughs> เออปาดต่อไม่รอแล้วนะอ่าแสบๆอ่ะพิมพ์ไม่ได้แสบๆ <laughs> โอ้ยไม่ไหวเลยนะฮะโอ้โหนี่ ปาดไปปาดไปอันแรกนี่มันมาวางไหมปาดคนนี้บ้างไอ้นี่มามองเรานี่คนนี้นี่นะฮะ ขำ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 ใส่หน้าขำใส่หน้าปาดคอ แม่ถึงกับหนีปาดคอหนึ่งถึงกับหนีอ่ะโอ้อันแน่ เอาเหรอเอาเหรออะจะเอาเหรอฮะจะเอาเหรออืมจะเอาเหรอครับอืมจะเอากับเราเหรอจะเอากับเราเปล่า <laughs> จะเอากับเราเปล่านี่ปาดปาดเราปาดจนเขารำคาญเลยทุกคน มันแน่ ปาดต่อ อะไรเอ้ยโดนด่าโดนด่าปาดคอจะโดนด่า เออพิมพ์ดิฮะฮะ อะไรเนี่ยเอ้ยผมโดนด่าแล้วเมื่อกี้ผมอ่านทันว่านิดนิดนึงอะผมอ่านทันนิดนึงอะเนี่ยโดนด่าเนี่ย เนี่ยผมโดนด่าเนี่ย โอ้โห อย่าหน้าเอ้ยใจเย็นเอ้ยเฮ้ยด่าแล้วหนีอ่ะโอ้ด่าแล้วหนีอ่ะโอ้จบแล้วด่าแล้วหนีอ่ะไม่ไหวเลย นี่โอ้ยพี่ผมโดนด่าเฮ้ยโอ้แบบด่าแบบด่าแบบเวอร์มากอ่ะ ด่าแบบเวอร์มากอ่ะโอ้ด่าแรง <laughs> ปาดปาดปาดต่อปาดต่อปาดต่อไม่รอแล้วนะอือหือ อืมอยากเก๊กซี่เฮ้ยเฮ้ยปาดผมปาดจนเขารำคาญอ่ะผมบอกเลยปั่นจัดอ่ะอันเนี้ยคลิปเนี้ยปั่นจัดอ่ะผมบอกเลยปั่นจัดอ่ะนี่มีเป้านี่มีเป้านี่ <laughs> เออไม่อยากดังเลย <laughs> แม่นี่ ดีนะผมยังไม่คลิกชื่อเขานะผมจะไม่คลิกชื่อเขานะคนเนี้ยเออเดี๋ยวเขาผมนี่ดูดูแต่อย่าไปด่าเขานะผมผมผมผิดเองนะเนี่ยผมผิดเองนะ <laughs> นั่นแน่นี่อือปาดปาด แล้วมึงยังจะปาดอีก <laughs> สงสารแบบปาด โอ้ยอะไรวะผมขำไม่ไหวเลยนะทุกคนเดี๋ยวใจเย็นไปปาดจนเขาด่าเลยธรรมดา <laughs> ปาดต่อเอาเอามองฟ้าอย่างเงี้ยมองฟ้าอย่างเงี้ยนี่ปาดให้อีกทีปาดให้อีกทีแล้วก็ปาดใส่หน้านี่นี่อ่ะแอคใส่แอคใส่แอคนี่ <laughs> อยากเจอพี่อาร์มาโอ้ เออพี่อาร์มเกมมาเมนในคลิปผมเลยนะ เอาไงนี่ปาดปาดไม่หาเรื่อง โอ้ยทุกคนผมขำไม่ไหวแล้วเดี๋ยว ไปเอาไงครับนี่ได้เบิร์ดนะได้เบิร์ดนะได้เบิร์ดอืมต่อไปก่อนได้เบิร์ดนะฮะได้เบิร์ดปาดปาดปาด <laughs> ปาดต่อ หล่อเท่จริงเลยเศร้าๆ <laughs> โอ้ยไม่ไหวเลยนะเอ้ยแต่ว่าเขาฮาดีนะเขาอาจด่าเราเล่นๆก็ได้นะคนนี้เนาะนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะไปไปเดี๋ยวปักธงให้เขาทีหนึ่งนะเอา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 นอนไม่ได้ทุกคนครับผมหมอบไม่ได้อะไอ้นะเดี๋ยวเราปักธงให้เขาทีหนึ่งนะทุกคนแม่ปักธงให้ไปทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับผมไป let's go โหหล่อเท่เลยนั่นน่ะ
three twenty-eight A M.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันในโซนฟรีสไตล์กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มไปหาผู้บ่าวของเราเลยดีกว่านะครับทั้งผู้บ่าวทั้งผู้สาวเลยนะเราไปปั่นเขานะครับทุกคนนี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ผู้บ่าวคนนี้แหละน่าสนใจนะผู้บ่าวคนนี้ ปักธงนี่เราบอกว่าปักธงปักธงนี่ปักธงปักธงนี่นะทรงนี้นะทรงนี้แบบทรงปักธงเลยแหละนะครับเออนะครับเออต้องให้เขาปักธงแล้วนะครับปักธงหน่อยปักธงหน่อยนี่ปักธงหน่อย <laughs> ปักธงหน่อยแล้วปักธงปักธงหน่อยปักธงหน่อยครับ แล้วครับ ต้องปักธงแล้วครับ เขาไม่มีอ่ะ <laughs> แม่เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเรามาปาดปาดคอใส่ผู้สาวแก๊งนี้ดีกว่านะนี่ปาดคอปาดคอใส่ผู้สาวแก๊งนี้เอออันนี้เรามาปั่นคนนะเราบอกก่อนว่าเรามาปั่นคนนะเออเรามาปั่นคนนะเราไม่ได้มาจีบมาอะไรเขานะเรามาปั่นเขานะเราจะใช้ทุกวิถีทางมาปั่นเขานะครับทุกคนเออนี่ <laughs> นี่ปาดคอปาดคอ ปาดคอเนี่ยลองปาดคอใส่นะนี่ปาดคอนะเออปาดคอนะเออปาดคอนะนี่นี่เดี๋ยวถ้าเขาใช้ท่าแบบอะไรสวนๆเรามานะเราจะปักธงใส่เขานะเออนี่ปาดคอปาดคอเราบอกเลยว่าปั่นจัดนะปาดคอปาดคอจัดปาดคอจัดอืมนี่ปาดจัดนี่ปาดคอ ปาดคอ <laughs> ไม่ไหวเลยปาดคอไหมอะ แหมเอามองดาวอีกแล้วผมชอบมองดาวไม่รู้เป็นไรนะครับผมนี่ปาดคอต่อไปฮะทุกคนเราปาดคอเขาจนเขารำคาญนะฮะนี่เรามีท่านี้ด้วยนี่มีกลัวด้วยอืมอันน่ะ นี่ปาดคออีกเอ้าอันนี้ขำก่อนขำก่อนเออปาดคอปาดคอ ปาดคออีกเออปาดไปปาดเลยทุกคนปาดจนรำคาญฮะเราจะปาดจนเขารำคาญฮะ ไอ้นู่นขับรถอีกแยะขับรถอีกแยะกลัวแล้วครับอืม <laughs> อะไรครับเนี่ยโอ้โหปาดไปเราจะปาดเขาเรื่อยๆนะ <laughs> เราจะปาดใส่เขาเรื่อยๆนะ <laughs> เราจะปาดใส่เขาเรื่อยๆนะครับทุกคนนี่นี่ <laughs> คาบุกิทำไมคาบุกินายไม่เกี่ยวกับตรงนี้นายปาดคอใส่เราทำไมฮะคาบุกินายปาดคอแต่ใส่เราทำไม <laughs> นายปาดคอใส่เราทำไมคาบุกิฮะคาบุกินายไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นายจะปาดคอทำไมนี่เมียนายเหรอฮะนี่เมียนายเหรอคาบุกิเออไม่ไหวเลยนะคาบุกิอือ หล่อครับเอออ๋อขอโทษครับ <laughs> ยังไม่หยุดนี่อ๋อหล่อเท่หล่อเท่ <laughs> หล่อเท่นี่ฟ้ามืดฟ้ามืดนี่เห็นไหมหล่อเท่จัดผมบอกเลย <laughs> นี่ปักธงปักธงปักธงเบิ้มเขาให้เออคาบุกินายจะเอายังไงกับเราคาบุกิอืมถ้าเรามีท่าไก่มันจะเฟี้ยวมากเลยครับเออนะครับผมเนี่ยคาบุกิคนนี้นี่ปาดคาบุกิ <laughs> ปั่นจัดเลยเนี่ยผมบอกเลยว่าปั่นจัดอื ปั่นจัด ปั่นเกินนะฮะปั่นเกินอืมอืมฟันฟันมันฟันมัน ไปปากอีกทีอือหือแม่ปาดปาดย่านี่นะฮะ นี่ โอ้โห เขากี่ปาดใส่เราจัดเลยฮะทุกคนครับแหมไม่ไหวเลยนะฮะโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะห้องนี้แบบถือว่าภารกิจเราสำเร็จนะในห้องนี้นะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเจอใหม่ห้องหน้านะครับผมจุ๊บจุ๊บ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนฟรีสไตล์กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มหาคนปาดคอใส่กันดีกว่านะครับตอนนี้คนเข้ามาเริ่มเยอะแล้วนะครับผมทุกคนนี่ปาดใส่ผู้สาวคนนี้ดีกว่าเนี่ยเออเราอยากโดนผู้สาวคนนี้ด่าเนี่ยอืมขำใส่เขานิดนึง นี่ ขำขำขำอ่าจัดไป คนนี้เขาเมินเราอ่ะคนนี้เขาเมินเราอ่ะคนเนี้ยเขาเมินเราเนี่ยคิดว่าเฟี้ยวหรอคิดว่าเฟี้ยวหรอครับนี่เขาเมินเราอ่ะปาดปาดดูดิเขาเมินเราอ่ะโอ้โหจบแล้วไม่ไหวเลยอือหือดูเขาหนีเราอ่ะเขาหนีเราอ่ะโอ้จบแล้วเรายังไม่มี นี่เรายังไม่มีเรายังไม่มีนี่ <laughs> แหมเราจะปาดให้คนเขารำคาญเราเลยนะนะครับเฮ้ยเฮ้ยเอาไงเอาไงหรอเอาเอาเปล่าปาดเปล่าอันแน่ เอาเปล่าเอากับเราเปล่าอันแน่เอาปะเธอจะเอากับเราเปล่า ผมจะปาดคอให้พวกเขารำคาญผมนะผมบอกเลยว่าปั่นจัดอ่ะเออนะครับปั่นจัดเลยนะอันเนี้ยคลิปนี้ผมบอกเลยมาปั่นโดยเฉพาะนะครับเป็นไร คนสวยอ่ะคนสวยอืมนี่เป็นคนสวยไปดิฮันแน่ หนึ่งเฟี้ยวไปละเฟี้ยวไปละแบบเป็นเราเป็นคนสวยอะคลิปนี้เออนะเราเป็นคนสวยอะ อีสัตว์เฮ้ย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 อยู่แล้วนี่อยู่แล้วอันแน่ อืม <laughs> แม่โดนด่าอีกแล้วกู อืมอันแน่ <laughs> อยู่แล้วนี่อยู่อยู่แล้วนี่อยู่แล้วอยู่แล้วอันแน่อันแน่ <laughs> ไหนคิดว่าเฟี้ยวหรอ <laughs> อย่าไปด่าเขานะอย่าอย่าไปด่าเขานะทุกคนเออนะ อันแน่ ผมไม่มีท่าไก่ถ้าผมมีท่าไก่มันจะเฟี้ยวมากเลยอ่ะ
Nope.
หืมหล่อเท่นี่ นี่ นี่อันแน่ คิดว่าเฟี้ยวเปล่า อืมอยู่แล้วอืม <laughs> แหมเพื่อนเขายังขอโทษให้เรานะแบบเออยังดีนะที่เพื่อนเขาขอโทษให้เรานะ ฮันแน่ แม่ อืมปาด <laughs> ปาด ปาดต่อไม่รอแล้วนะอืม เอาเอาดูดิเขาด่าเรารัวๆเลยอ่ะทุกคน ฮันแน่อืม <laughs> แต่จะไม่ว่าอะไรเขานะเออนะครับเอ้ยเอ้ยมองฟ้าอย่างเงี้ยเออผมชอบมองฟ้าเป็นไรก็ไม่รู้อ่ะนะครับผมนี่ป่าต่อไม่รอแล้วนะอันแน่ ป่าจะรำคาญนะจริงๆผมบอกเลยนี่คลิปนี้ผมบอกเลยผมทำให้คนรำคาญเนี่ยทำให้คนรำคาญโดยเฉพาะเลยนะครับผมนี่ป้าบเขาให้เยสโล เอาดิโบย่าโบย่าโบย่านี่แอคใส่เลยแอคใส่เลยเต้นนะท่าฟุตบอลนี่ครับผมนี่โบย่าอีกรอบนี่โอ้โห ปาดปาดอะไรนะปาดอะไรนะเดี๋ยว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  ฮันแน่เอาไงเอาไงกับเราหรอฮะฮะเอาไงกับเราหรอเออเธอจะเอาไงกับเราอ่ะอืมเธอจะเอาอะไรกับเราหรออืม <laughs> กวนตีนจัดผมบอกเลยคลิปนี้กวนตีนจัด <laughs> กวนตีนเกินอืมหล่อเท่ หล่อเท่หล่อเท่ <laughs> แม่งเอ้ยปั่นชาวบ้านจะโดนด่าแล้วกู ไม่ไหวเลยเนี่ยไม่ไหวเลยแหม ฮันแน่ ปาดครับผม ปาดครับผม <laughs> เอ้ยนี่ผมขอโทษเขาด้วยนะเพราะว่านี่ผมมาหาแบบมาปั่นเขาเองนะ <laughs> นี่หล่อเท่หล่อเท่จัด <laughs> แหมเฟี้ยวไม่ไหว โอเคครับทุกคนครับก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ฮามากนะครับผมเออนะครับแล้วก็ถือว่าภารกิจเราสำเร็จนะครับผมเพราะว่าเราไปปั่นหัวเขาได้เนาะนะครับแล้วก็ปั่นจนเขาด่าเราอะครับคิดเอานะครับผมเออนะครับแล้วก็อย่าไปด่าพวกเขานะเพราะว่าพี่ผิดเองนะครับพี่ไปปั่นเขาก่อนเองเนาะนะครับแล้วก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะฮะแล้วก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะฮะว่าอยากให้พี่ทำแนวไหนนะครับสามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะจัดให้นะครับผมตามคำเรียกร้องเลยนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับตลกมากเลยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี หน้านะฮะจะเป็นแนวไหนก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งรอรับชมได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนไปแล้วนะครับผมนี่ผมจะเป็นราชาหล่อเท่ให้ได้เลย หล่อเท่จัด